สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชา Dynamic ของเราวันนี้เจอกันในข้อที่ 9 นั่นเอง โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้หาความเร่ง ของ วัตถุนี้นั่นเอง เรามาดูวัตถุนี้ สูง 1 เมตร กว้าง 1 เมตร แล้วก็ มีแรงที่กระทำ อยู่ทางด้าน ซ้ายของวัตถุคือ 600 นิวตัน สูงจากพื้นดิน 0.8 เมตร เราก็มาเขียน Free Body Diagram กัน ว่าจะมีอะไรบ้าง ตัวนี้เขาให้ มวลมาเท่ากับ 50 กิโลกรัมนะคะ ก็จะมีแรง mg ตรงนี้เนาะ มี P ตรงนี้ แล้วก็ มีแรงปฏิกิริยา แล้วตั้งชื่อ NC ชื่อไว้ตรงนี้ แล้วก็ มี F โอเค เขาในโจทย์ให้ มิว K มาด้วยนะคะ โอเค ก็น่าจะ เพียงพอสำหรับการทำโจทย์ข้อนี้เนาะ โอเค เรามาเริ่มหากันเลยดีกว่าค่ะ โดยขั้นตอนแรกที่เราจะต้องหา ก็คือ ทำเหมือนข้อ 8 เลยนะ ก็คือเราจะ ดูที่แกน x ก่อน แกน x ซิกมา f x เท่ากับ ma แกน x มีอะไรบ้าง เราก็จะเห็นว่ามีแรง p แล้วก็แรงเสียดทานเนาะ ก็จะกลายเป็น 600 ลบ 0.2 เพราะ 0.2 คือมิวใช่ไหมคะ แล้วก็ NC เพราะคือแรงเราให้แรงปฏิกิริยาคือ NC ถูกไหม โอเค เท่ากับ M คือ 50 A คืออะไรไม่รู้ เราอยากรู้ เราก็เลยจะมาหากันนั่นเองนะคะ โอเค เราให้เป็นสมการที่ 1 ได้แล้ว เรามาตอบ ในแกนที่ 2 ก็คือแกน y ตัวนี้ให้ซิกมา fy เท่ากับ 0 ก็จะได้ n เท่ากับ 490.5 นิวตัน ถามว่า 490.5 นิวตันนี่คืออะไร ก็คือ 50 คูณกับ 9.81 นะคะ เพราะเรามีมวลแล้วคูณ 9.81 ก็จะกลายเป็นแรงได้เลยนะคะ โอเค พอได้เสร็จปุ๊บ เรามี n ซึ่ง n นี่คือ nc ถูกไหม เอา nc ไปแทนค่า สมการที่ 2 ไปแทนในสมการที่ 1 เราก็จะได้ ag ออกมาได้เลย ซึ่งพอเราคำนวณเสร็จปุ๊บ ก็จะได้ ag เท่ากับ 10.038 เมตร per sec square <coughs> เราไม่รู้ว่า AG ตรงเนี้ยมันจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะเราไม่รู้ว่ากล่องเนี้ยมันจะถลายหรือมันจะล้มก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาเช็คอีกทีหนึ่ง โดยเราจะ take โมเมนต์เข้าไปที่จุด G นะคะ จะให้ตามเข็มเป็นบวกเนาะ ซิกมาโมเมนต์ที่จุด G เท่ากับ 0เราก็มาดูกัน 600 600 ห่างจากจุด G 0.3 เนาะ แล้วก็บวกกับ F แรงเสียดทาน ก็คือ 0.2 คูณกับ 490.5 แล้วก็คูณ 0.5 เพราะว่าระยะจากตรงนี้ขึ้นมาตรง G ก็คือ 0.5 เมตรเนาะ โอเค ต่อไป เราก็จะลบกับแรงนี้ เพราะว่ามันจะเป็นทิศทวนเข็ม ก็จะกลายเป็น 490.5 คูณกับ x ทำไมถึงเป็น x เพราะเราไม่รู้ว่าแรงปฏิกิริยาเนี้ยมันจะอยู่จุดไหนนะ เราก็เลยให้ตรงเนี้ยเป็น x ไว้ก่อน โอเค เท่ากับ 0 กดเครื่องคิดเลขเพื่อหาค่า x นะคะ กดตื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 ดก็จะได้ x เท่ากับ 0.467 เมตร ซึ่งก็จะได้ว่าค่า x เนี้ยมันน้อยกว่า 0.5 ไม่เกินขอบของกล่องนะคะ ไม่เกินขอบกล่อง ดังนั้นเราก็ แสดงว่า ไอ้กล่องเนี้ยเกิดการ ถลายขึ้นนั่นเองนะคะ มันไม่คว่ำเนาะ มันไม่ฟลิปไป มันเกิดการถลายโอเค เพราะฉะนั้น พอถลาย A ตัวเนี้ย ก็ใช้ได้ตอบค่า A นี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็แอบ วุ่นวายสับสนนิดนึง แต่ก็ พอไปต่อได้เนาะ ก็ฝากไว้ค่ะ ข้อนี้